สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับจ๊อบนะคะจ๊อบอยู่กับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น X นะคะ ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้พิเศษอย่างไร เดี๋ยวจ๊อบจะพามาชมดีไซน์การตกแต่งชุดแต่ง Sonic by S-Sporty นะคะ รอบคันนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าหล่อมากๆนะคะ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เรียกว่าแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถ อี วี นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะคะ มีลิงก์ยึดล้อ มีลิงก์ยึดถึง ห้า จุดนะคะ ซึ่งเป็น multi-link เป็นอิสระนะคะ และนะคะการทรงตัวของเขาที่ดีเยี่ยมนะคะ มองจากด้านหน้านะคะ เขากดในเรื่องของ Aerodynamic นะคะ การออกแบบนะคะ คล้ายคลึงกับรถสปอร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่ารถคันนี้แรงมากๆ แล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมนะคะ ด้านหน้านะคะของเขานะคะ ก็จะมีกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ ในรุ่น X นะคะ คือคันนี้เลยนะคะ ตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ที่ป้ายโลโก้ เอ็ม จี นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่า perfect จริงๆนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการดีไซน์ ชุดแต่งสเกิร์ต Sonic by S-Sporty นะคะ เดี๋ยวจะพามาลงรายละเอียดว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมจากด้านหน้ากันนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัว Sonic by S-Sporty เนี่ย คันนี้ลูกค้ารับรถเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวชุดแต่งก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะดำด้านนะคะ แล้วก็มีnameplate โลโก้ S-Sporty ตัดด้วยตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกโทนเดียวกับสีรถคือสีเทา ไม่มีแถบสติกเกอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้เป็นแถบสติกเกอร์สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าสามารถเลือกได้ด้วย แต่คันนี้นะคะ เราตกแต่งเป็นแบบโทนดุนะคะ สปอร์ตแบบดุนะคะ เราเห็นด้านหน้ากันแล้วนะคะ เรามาชมนะคะ การออกแบบตัวรถด้านข้างแล้วก็ความสวยงามของสเกิร์ต Sonic by S-Sporty กันด้านข้างนะคะ แต่ก่อนอื่นจะพาไปชมในเรื่องของล้อนะคะ ล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางของ Continental นะคะ เป็นยาง Continental แบบพรีเมียมนะคะ เน้นเกาะถนนแล้วก็นิ่งเงียบนะคะ และตัวเบรกของเขานะคะ ต้องบอกก่อนว่าดีไซน์และมีการปรับตัวเซตในเรื่องของเบรกนะคะ ให้เหมาะกับตัวรถมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเบรกแบบแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะสำหรับรถ เอ็ม จี โฟร์ นะคะ และตัวล้อนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นฝาครอบล้อนะคะ เพื่อลดอากาศหมุนวนภายในล้อนะคะ เพิ่มการประหยัดพลังงานไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะตัว X นะคะ ตัว เอ็ม จี โฟร์ รุ่น X นะคะ จะเป็น Two Tone นะคะ หลังคาสีดำและกระจกมองข้างสีดำนะคะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาก็จะฝังในเรื่องของระบบความปลอดภัย Blind Spot นะคะ เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ นอกจากหล่อแล้วนะคะ ยังระบบความปลอดภัยครบครันอีกต่างหากนะคะ มองลงมาด้านล่างนะคะ ชุดแต่ง Sonic by S-Sporty ด้านชิ้นข้างของเขาก็จะเน้นเป็น two tone เช่นเคยนะคะ ตัดตัวสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีเทานะคะ เขาออกแบบมาได้ดีและลงตัวมากๆ ดูเท่มากๆเลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะทำเป็นแบบริ้วแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ดูดีมากทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่ตัวรถสปอร์ตแล้ว ตรงนี้ก็สปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีก มีโลโก้ nameplate ของ S-Sporty ติดมาด้วยนะคะ เราเห็นด้านหน้าด้านข้างกันแล้วนะคะจ๊อบจะ present ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ รุ่น X ต้องบอกก่อนว่าเขามีการติดสปอยเลอร์หลังมานะคะ โดดเด่นมากๆ เหมือนรถสปอร์ตที่หลุดมาจากสนามแข่ง คล้ายๆ พวกรถฟอร์มูล่าวันเลยนะคะ มองเห็นเด่นเป็นสง่ามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ และด้านหลังของรุ่น X นะคะ เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น X นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อป ไฟท้ายของเขาจะดีไซน์มาให้เป็นไฟท้ายที่ถ้าเปิดตอนกลางคืนนะคะ เห็นชัดมากๆ ถ้ามองจากด้านหลังนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยให้รถคันข้างหลังนะคะ ได้เห็นไฟท้ายนะคะ และตรงไฟท้ายของเขาด้านบนนะคะ จะดีไซน์ให้เป็นคล้ายๆ ไฟกลุ่มดาวกาแล็กซี่ดาวหงส์ไขว้กันเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ และด้านล่างนะคะ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังเขาฝังมาที่กันชนท้ายให้ สี่ จุดมาจากโรงงาน เพิ่มความปลอดภัยในขณะถอยหลังถึงแม้ว่าจะมีกล้อง แต่ว่าตรงนี้เป็นระบบ safety ที่ เอ็ม จี ใส่ใจรายละเอียดมากๆนะคะ และด้านล่างในเรื่องของชุดแต่ง X Sporty นะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาได้ดุมากๆ ตรงด้านหลังนะคะ คันนี้เราดีไซน์แบบไม่มีแผ่นสติกเกอร์สีแดงนะคะ อย่างที่จ๊อบบอก แต่สามารถเลือกได้นะคะ ตัวแดชบอร์ดด้านหลัง คือตัวชิ้นงานที่เป็นกันชนหลังเนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะ และก็มีกลุ่มไฟ คือก็มีไฟด้านหลังตรงนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนพิเศษมากๆ นอกจากใส่ชุดแต่งรอบคันแล้วนะคะ เรายังใส่ในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๊อบจะ insert ภาพให้ชมนะคะ ก็เราเห็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตัวด้านหลังรถว่าหล่อขนาดไหนนะคะ โดยการที่ เอ็ม จี โฟร์ Electric คันนี้นะคะจ๊อบตกแต่งด้วยชุดแต่ง S-Sporty นะคะ มาให้ชม เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะคะว่ามีออปชั่นและหน้าจอการดีไซน์ภายในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น X นะคะ เมื่อเข้ามาภายในเขาจะดีไซน์ให้เป็นตัว two-tone ในเรื่องของเบาะ เบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ และดีไซน์เป็น two-tone ในเรื่องของสีเบจเทาตรงกลางนะคะ จะเป็นในชิ้นส่วนที่เป็นผ้านะคะ เพราะฉะนั้น two-tone ระหว่างหนังกับผ้าด้วยนะคะ ก็เป็นลักษณะสองแบบนะคะ และเรือนเกียร์ของเขาเป็นเรือนเกียร์ไฟฟ้าที่แบบว่าดูดีมากๆ ดีไซน์ดูดีมากๆ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ หน้าจอของเขามีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ และพวงมาลัย multifunction จอต้องบอกก่อนว่าตัวหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะสำหรับผู้ขับขี่ และพวงมาลัยเนี่ย multifunction สามารถควบคุมทุกสิ่งเกี่ยวกับหน้าจอได้ที่พวงมาลัยด้วย และคันนี้เป็น cruise control อัจฉริยะมาให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าครบครันมากๆนะคะ ในเรื่องของตัวที่เป็นคอนโซลก็ดูดี และสปอร์ตมากๆนะคะ ดีไซน์ได้เข้ากับตัวรถ ตัวกระจกมองหลังต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ก็เข้ามาภายในห้องโดยสารนะคะ สปอร์ตมากๆนะคะ ใครชอบขับรถที่ขับสนุกแรงม้าตอบสนองนะคะ และเป็น อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองได้ดีขนาดนี้ประหยัดด้วยนะคะ ต้องเล่นคันนี้เลย เอ็ม จี โฟร์ Electric ค่ะ เราเห็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สปอร์ต และดีไซน์ได้โดดเด่นขนาดนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ เลือกเป็น เอ็ม จี โฟร์ นะคะ ก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เพียง หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ Sonic by S-Sporty เราก็มีชุดแต่งให้เลือกนะคะ และลูกค้าเลือกรับเป็นแคมเปญที่มีฝาท้ายไฟฟ้า จ๊อบจัดให้ได้หมดนะคะ ดอกเบี้ยต่ำรับชุดแต่งรอบคัน และติดฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าด้วยนะคะ สายด่วนโทรหาจ๊อบนะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊อบต้องลาไปก่อนกับ เอ็ม จี โฟร์ Electric คันนี้เลยค่ะ